สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเลนส์ fix ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมมากนะครับ ในคนใช้กล้อง M43 นะครับ หรือตระกูล Micro Four Thirds นะครับ ก็จะนิยมใช้เลนส์ตัวนี้มากนะครับ เจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับ เป็นเลนส์ของ Panasonic Leica นะครับ จะมีเขียนอยู่ข้างบนนะครับว่า Leica นะครับ DG นะครับ Summilux นะครับ ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ระยะ 25มิลลิเมตรนะครับ f กว้างสุดอยู่ที่ 1.4 นะครับ บอกฟิลเตอร์มาด้วยนะครับว่าใช้ฟิลเตอร์ขนาด 46 นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมี information บอกอยู่นะครับ ระยะเข้าใกล้แบบสูงสุดนะครับอยู่ที่ 0.3 เมตรนะครับ หรือ 0.98 ฟุตนะครับ ก็ถึงระยะ Infinity นะครับ สังเกตได้ว่าเลนส์ตัวไหนที่เป็น Pana Leica นะครับ ก็จะมีจุดแดงนะครับตามสไตล์ของเลนส์ Leica นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ บริษัท Panasonic กับ Leica เนี่ยเขามีการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีกันนะครับ ให้ Leica ทำเลนส์ให้ในหลาย ๆ รุ่นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับตัว 15มิลลิเมตร f 1.7 นะครับ ก็ 42.5 f 1.2 นะครับ หลาย ๆ ตัวนะครับ ก็ Panasonic ก็ให้ Leica ทำเลนส์ให้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูภาพตัวอย่าง จากภาพตัวอย่างก็คงจะพอเห็นภาพนะครับว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยถ่ายออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็คือจะให้ skin tone ที่ค่อนข้างสวยกว่า Olympus 25 f 1.8 นะครับ เนื่องจากว่ามันเปิด 1.4 ได้นะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะโอเคกว่า 25 f 1.7 ของ Panasonic ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือสมมติว่าคุณมีตัว f กว้างสุดอยู่ที่ 1.4 ถูกป่ะครับ คุณเองก็สามารถเปิด 1.7 ก็ได้ หรือจะเปิด 1.8 ก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณมี 25 mm f 1.8 เนี่ย คุณไม่สามารถเปิด 1.4 ได้ถูกไหมครับ ก็คือมันกว้างกว่าก็มีทางเลือกให้เราใช้รูรับแสงได้มากกว่านะครับ ข้อเสียของเลนส์ตัวนี้นะครับ ก็คือเวลาใช้งานไม่ว่าจะใช้กับกล้องของ Panasonic เองหรือกล้อง Olympus นะครับ ก็จะมีเสียงวุดวัดนะครับ มีเสียงวุดฟัดนะครับ เหมือนคนเป็นหวัดนะครับ อยู่ตลอดเวลานะครับ ก็คือเป็นเสียงที่ทำให้เรารำคาญนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีผลกับการใช้งานนะครับ ก็คือก็ยังใช้งานได้อย่างดีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีเสียงเขาว่ากันว่าเป็นเสียงกลีบรูรับแสงมันทำงานตลอดเวลานะครับ เหมือนกึ่งกึ่ง defect จะว่า defect ไหมก็ไม่เชิงครับ ก็คือ defect มันต้องมีปัญหาใช่ไหมครับ อันนี้มันแค่ดังเฉยๆนะครับ แต่ก็ถ่ายได้ตามปกตินะครับ ใช้งานได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ให้ skin tone ที่ค่อนข้างสวยนะครับ 1.4 นี่ก็ละลายหลังได้ดีพอสมควรนะครับ ในตระกูลกล้อง Micro Four Thirds นะครับ ลองเอาข้อมูลส่วนนี้นะครับ พิจารณาดูแล้วกันนะครับ